ตาพร่ามัวมองไม่ชัดสัญญาณเตือนที่เบาหวานกำลังทำลายดวงตา มองเห็นไม่ชัดเหมือนเดิม ตาพร่ามัวโดยเฉพาะตอนเย็น คิดว่าแค่อายุมากขึ้น ระวังนะครับ อาจเป็นสัญญาณว่าเบาหวานกำลังทำลายดวงตาแล้ว วันนี้ผมจะมาบอกอาการเตือนและวิธีการป้องกันตาบอดจากเบาหวานครับ หนึ่ง ทำไมเบาหวานถึงทำลายดวงตา น้ำตาลสูงในเลือดจะไปทำลายหลอดเลือดเล็กๆในจอประสาทตาครับ เหมือนการที่นำน้ำตาลไปกัดกร่อนท่อน้ำเล็กๆ ทำให้รั่วซึมบวมและแตกออก เลือดและน้ำจะไหลออกมาในดวงตา ทำให้มองเห็นไม่ชัด มีจุดดำหรือเงาบัง และถ้าปล่อยไว้นานหลอดเลือดอาจจะปิดตันหมด ทำให้ส่วนของจอประสาทตาตายไป กลายเป็นคนตาบอดถาวรครับ สอง อาการเตือนที่ต้องระวัง มองเห็นจุดดำหรือเงาแปลกๆลอยมาในสายตา โดยเฉพาะตอนที่ดูท้องฟ้าสีฟ้าครับ มองสิ่งของตรงไม่ชัด แต่มองเฉียงๆกลับชัดขึ้น มองแสงไฟแล้วเห็นรังสีกระจาย หรือเหมือนมีลูกไฟรอบๆหลอดไฟ ตอนกลางคืนมองไม่เห็นชัดเจน หรือขับรถตอนเย็นรู้สึกไม่มั่นใจ และอาการสำคัญคือสายตาเปลี่ยนแปลงบ่อย วันนี้ใส่แว่นพอดี พรุ่งนี้พอดีอีกขนาดครับ สาม จอประสาทตาบวมน้ำตาล น้ำตาลสูงทำให้จอประสาทตาบวม ส่งผลให้มองเห็นภาพบิดเบี้ยว เส้นตรงดูโค้งงอครับ หรือมองตัวอักษรแล้วเบลอไม่สามารถอ่านหนังสือได้นาน ตาเมื่อยง่าย ปวดหัวหลังมองจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือไม่นาน อาการเหล่านี้จะเลวร้ายลงเมื่อน้ำตาลในเลือดสูง และดีขึ้นเมื่อควบคุมน้ำตาลได้ดี ถือเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมากครับ สี่ การป้องกันและดูแลดวงตา ควบคุมน้ำตาลในเลือดให้อยู่ในเกณฑ์ปกติเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ ตรวจตาเป็นประจำปีละหนึ่งครั้ง โดยแพทย์ไม่ใช่แค่วัดสายตา หลีกเลี่ยงการมองจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือนานๆ ให้ตาพักทุก ยี่สิบ นาที กินอาหารที่มีวิตามิน เอ สูง เช่น แครอท ผักใบเขียวเข้ม และปกป้องตาจากแสงแดดจัดด้วยการสวมแว่นกันแดดครับ ห้า เมื่อไหร่ต้องรีบไปหาหมอ เมื่อมองเห็นแสงกระพริบหรือเห็นม่านดำปิดบังสายตาจากด้านใดด้านหนึ่งครับ สายตาลดลงอย่างกระทันหันภายใน หนึ่งถึงสอง วัน เห็นจุดดำหรือเงาเพิ่มมากขึ้น มีอาการปวดตารุนแรงพร้อมกับคลื่นไส้อาเจียน หรือเห็นรัศมีรอบแสงไฟมากขึ้น เป็นสัญญาณฉุกเฉินที่ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีครับ เพราะอาจจะป้องกันการสูญเสียการมองเห็นได้ทันครับ ดวงตาเป็นหน้าต่างสู่โลกกว้าง การสูญเสียการมองเห็นจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลครับ คนเป็นเบาหวานจึงต้องดูแลดวงตาเป็นพิเศษ การป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ ดีกว่าการรักษาเมื่อสายเกินไป ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ